สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับก้อนเชื้อเห็ด หลังจากที่ลง ก้อนเชื้อได้2วันแล้ว ตอนนี้เชื้อเห็ดก็เดินเต็มก้อนแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปิดปากแล้ว อันนี้เป็นเชื้อเห็ดนางรมเทานะครับ สาเหตุที่เรายังไม่เปิดหน้าก้อนเห็ดก็คือ เราจะรอให้ก้อนเชื้อเห็ดนะครับเขาแข็งแรง แล้วก็เชื้อเดินได้เต็มก้อน นะครับ เห็ดจะได้ออกมาสวยงาม และก็จะออกมาได้เยอะนะครับ ก้อนเชื้อแข็งแรงเราก็สามารถ เก็บเห็ดได้นานนะครับ ปกติแล้วนะครับที่ฟาร์มของเรานะครับ ลงก้อนเชื้อแต่ละรอบ ก็จะ เก็บได้นานประมาณ 3-4 เดือน นะครับ นี่เป็นการลงก้อนเชื้อเห็ด รอบล่าสุดนะครับ ลง 2,000 ก้อนครับ อันนี้คือพร้อมเปิดหน้าดอกเรียบร้อยนะครับ สังเกตเลยนะครับก้อนเชื้อ นะครับวิ่งเต็มก้อนนะครับตั้งแต่ ปากก้อนนะครับจนถึง ตรงก้นถุงเลยนะครับ วิธีการสังเกตนะครับก็สังเกตง่ายๆครับ อันนี้เป็นเห็ดนางรมนะครับนางรมเทา ทีนี้แล้วเราวันต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เปิด ปากก้อนแล้วนะครับนางรมเทานี้จะใช้เวลากี่วัน ในการออกดอกนะครับ ไม่มีตัวอย่างการออกดอกให้ดูนะครับ บางครั้งนะครับเราเปิดปากก้อนช้านะครับเห็ดเขาต้องการที่จะออกแล้ว เขาก็จะผุออกมาจากปากก้อนเลยนะครับทะลุออกมาเลย แต่รอบนี้ยังไม่มีนะครับ รอติดตามชมนะครับคลิปต่อไปนะครับว่าการเปิดปากก้อนนะครับเราจะเปิดอย่างไร หรือเปิดแล้วนะครับก้อนเชื้อเห็ด ใช้เวลานานกี่วันในการออกดอกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ